สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฮปปี้การเกษตรที่เคารพรักทุกท่านค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะพี่น้องมาพบพ้อกับสาวรัตน์แฮปปี้การเกษตรเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะพี่น้องมื้อนี้มาทงไฮทงหน้าค่ะพี่น้องเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งแปลง ข้าวมะลิผกาลำดวนค่ะพี่น้องค่ะซึ่งสาวรัตน์ได้มาอ้อยปุ๋ยไปแล้วพี่น้องว่านเทละนิดเทละหน่อยว่านเทละถังค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาอัปเดตให้สู่พ่อแม่พี่น้องฟังค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวรัตน์สิพาลงไปเบิ่งการแตกก่อของข้าว มะลิหอมลำดวนของเฮาเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวรัตน์สิพาลงไปเบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้องไปกันค่ะไปค่ะไป เอาค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งกันใกล้ๆกันเลยทีเดียวค่ะพี่น้องสำหรับข้าวหอมมะลิกัมพูชาของเฮาค่ะพี่น้องผกาลำดวนค่ะนี่ราคาเบื้องต้นเพิ่นแตกก่อดูค่ะพี่น้องคุณนะคะป๊าดคุณนะคะ เงางามงามค่ะพี่น้อง หนึ่งเมล็ดได้ค่ะพี่น้องสามารถแตกออกได้ขนาดนี้ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะสำหรับข้าว มะลิผกาลำดวนของเฮาค่ะพี่น้องมะลิกัมพูชาพุ่นละค่ะพี่น้องป๊าดเขางามงามค่ะพี่น้องเดี๋ยวสารสิพายางลงไปเบิ่งค่ะใกล้ๆกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเป็นแถวยาวไปเลยเด้อค่ะพี่น้องพุ่นนะคะ ปานดำเอาค่ะพี่น้องว่านต่างดำว่านห้างๆค่ะเพิ่นแตกกอเอานะแม่ค่ะพี่น้องเพราะว่ามันได้เมล็ดพันธุ์มาบ่หลายค่ะก็เลยว่านห่างๆให้เพิ่นแตกกอเอาค่ะพี่น้องป๊าดเบิ่งก่อนนี่ค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งพุ่นนะ บุ้ยขนาดเมล็ดเดียวได้อค่ะนี่ โอ้ยพี่น้องคะเขาพันธุ์นี่แตกกอดีอีหลีเด้อค่ะ สาราทางก็สิได้เฮ็ดนี่แหละค่ะพี่น้องก็ได้มาอัปเดตบรรยากาศสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนี่แหละค่ะก็หังก็สิได้เห็นน้ำกันนี่แหละค่ะพี่น้องว่าเพิ่นกระต้นบ่เตี้ยเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้นะคะ เพียงเอวสาวรัดเด้อค่ะพี่น้อง ใหญ่ละค่ะสูงค่ะเพิ่นบ่แม่นเขาต้นเตี้ยค่ะพี่น้องเบิ้งคนน่ะ ใกล้สิเพียงนะเอิกแล้วเด้อค่ะ สำหรับเขามะลิหอมลำดวนของเฮาค่ะพี่น้อง ป้าดพี่น้อง อ่อนซ่อนแต่เพิ่นแตกก่อนนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ คุณนะพี่น้องคะเบิ้งใกล้ๆไปเกี่ยวพร้อมกันเด้อค่ะเด้อกับมะลิ105ของเฮานะคะ เพื่อเป็นเขาหน้าปีค่ะพี่น้องเพื่อเป็นข้าวเจ้าหน้าปีพะสั้นค่ะ ก็ลองเฮ็ดเบิ้งละพี่น้องซะแล้วก็ได้เบิ้งได้เห็นไปพร้อมๆพี่น้องนี่แหละค่ะ พูนนะคะ มีแต่เขาล้วนๆเลยค่ะพี่น้องบ่มีหญ้าจักเส้นค่ะพี่น้องบุ้ยพูนนะ อัศจรรย์ทางความงามค่ะ แห่งใดฝนลิ้นตกมาใส่หน่อยๆซะแล้วค่ะเบิ้งปลายใบเพิ่นค่ะพี่น้องปลายใบบ่เหลืองเลยเด้อค่ะพี่น้องคะนี่คือภาพบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาประมาณบ่าย 2บ่าย 3เลยค่ะพี่น้องมื้อนี้อากาศดีอยู่ค่ะฝนบ่ตกค่ะสีครึมๆแน่จักหน่อยแต่ก็บ่มีแดดค่ะพี่น้องสำหรับก็เลยมาอัปเดตบรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาข้าวหอมมะลิลำดวนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับ FC ผู้ใดที่ กำลังติดตามกำลังถาเบิ้งคลิปอัปเดตสถานการณ์อยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่แหละค่ะสาวรัตน์ได้มาอัปเดตสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ้งละค่ะพี่น้องค่ะค่ะสุดท้ายนี้นะคะพี่น้องสาวรัตน์กสิฝากไว้นำแน่นะคะสำหรับช่องสาวรัตน์ Channel เด้อค่ะพี่น้องช่องเกษตรกรมือใหม่เด้อค่ะได้นำสาระความรู้ตามที่เจ้าของได้เฮ็ดตามที่เจ้าของได้ทำมาสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเด้อค่ะแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ต่างๆเขาบ่ว่าสิเป็นเขาพันธุ์ชนิดต่างๆเด้อค่ะพี่น้องได้เฮ็ดเองกับมือถึงเว้าได้เด้อค่ะพี่น้องว่าลักษณะประจำพันธุ์ลักษณะของต้นเพิ่นเป็นจังใดเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้นะคะสาวรัตน์กสิขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ